สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าหนึ่งกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาทำการรีวิว deck Gandora กันนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น deck meta tier 1ใน patch ปัจจุบันเลยนะ ทำเป็นเล่นไป แต่ว่า list deck ผมเนี่ยถือว่าก็ยังไม่ได้ครบอะไรมาก แต่ก็เล่นได้ฮะ แล้วก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างเก่งระดับหนึ่งเลยนะ โอเค มาดูที่ skill เลยฮะ skill เนี่ยผมใช้เป็นตัว Determination to Fight ความสามารถก็คือเราสามารถทำการส่งการ์ดบนมือหนึ่งใบกลับเข้ากองการ์ด จากนั้นทำการ search การ์ด monster ที่ชื่อว่า Gandora จากใน deck ขึ้นมือได้ครับผม และเราหลังจากทำการ search เสร็จแล้วเนี่ย เราจะสามารถทำการเสกการ์ด monster ที่ชื่อว่า Gandora Giga Ray กับตัวคลอสเนี่ยลงสุสานได้ฮะเพื่อใช้เอฟเฟกใน deck ต่อไปนะ แล้วก็อีก2 skill ของตัว skill นี้เนี่ยผมจะขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ใช้นะ แล้วก็เงื่อนไขในการใช้ skill นี้ก็คือต้องมีตัว monster ที่ชื่อว่า Gadget Silent Magician หรือ Silent Swordsman ใน deck เนี่ยอย่างน้อย 10 ใบ คือคุณจะเล่นเป็นธีม Gadget ไปเลย หรือธีม Silent Magician หรือธีม Silent Swordsman ก็ได้ แล้วแต่สไตล์คุณจะเล่นหรือว่าการ์ดที่มีใน ID คุณเลยนะ แต่ผมแนะนำให้เป็น Gadget ครับผมมันเล่นง่ายสุด โอเคเริ่มที่ใบแรกเลยฮะ ตัว Giga Ray ความสามารถเขาเนี่ยไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติได้นะฮะ ต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษเท่านั้น โดยการส่งการ์ดบนมือหรือในสนามเนี่ยรวมกันให้ได้2ใบลงสุสานเพื่อทำการอัญเชิญเข้าออกมาฮะ และตัวเขาเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 ต่อการ์ดที่อยู่ใน Remove Zone ด้วยนะฮะ แล้วก็อีกความสามารถนึงก็คือ turn ละครั้งฮะเราสามารถทำการจ่าย life point เราครึ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์ได้ และเอฟเฟกต์เนี่ยจะเกิด เอฟเฟกต์ต่างกัน โดยมีเงื่อนไขก็คือในหลุมเนี่ยต้องมี Gandora ชื่อต่างกันถึงจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ฮะ ถ้าในหลุมเราเนี่ยมีการ์ดที่ชื่อว่า Gandora เนี่ยใบเดียวจะทำลายการ์ดใบอื่นทั้งหมดยกเว้นตัวเองนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือถ้าหากเรามีตัว Gandora เนี่ยชื่อต่างกัน 2 ใบในหลุมเนี่ยจะทำการรีมูฟการ์ดในสนามทั้งหมดยกเว้นตัวเองครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายถ้าหากในสุสานเรามีการ์ด Gandora ชื่อต่างกัน 3 ใบขึ้นไป เราจะทำการรีมูฟได้ทั้งสนามและสุสานเลยก็คือแม่งโล่งทั้งแผงอ่ะและถามว่าถ้าหาก จะใช้เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือรีมูฟทั้งสนามและสุสานเนี่ยจะใช้ยังไง เพราะว่าใน deck เรามีแค่ตัวกิกาเลกับตัว Gandora ใช่ไหม ก็อย่าลืมฮะว่าไอตัว skill เนี่ยเสกตัวคอสลงสุสานได้ฮะเห็นไหม ก็ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นกิกาเลได้จนถึงอย่างสุดท้ายนะก็คือ3บวก โอเคใบต่อมาฮะเลเวเนียเลเวเนียเนี่ยเอามาเคลียร์แผงหลังความสามารถก็คือตัวเขาไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติได้ต้องทำการอัญเชิญโดย remove monster ธาตุแสงหรือธาตุมืดรวมให้ได้3ใบครับผมและตัวเขาเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ต่างกันถ้าหากทำการอัญเชิญดังนี้ ถ้า remove แต่ธาตุแสงอย่างเดียวจะสามารถทำการอัญเชิญ monster ที่อยู่ในสุสาน1ใบออกมาในสภาพตั้งป้องกันได้ครับผมแต่ถ้า remove แต่ธาตุมืดอย่างเดียวเนี่ยสามารถ random การ์ดบนมือคู่แข่ง1ใบกลับเข้า deck ได้ แต่ถ้าหากเราสามารถ คละธาตุแสงกับธาตุมืดในการอัญเชิญเขาได้เนี่ยจะทำลายการ์ดในสนาม2ใบทิ้งฮะก็อย่างที่รู้นะกิกาเลเนี่ย ตัวเขาเนี่ยโดนขัดได้ เราจะต้องหาทางแบบ support เขาโดยการลงเลเวเนีย ลง Gadget มา Xyz เพื่อยิงแผงหลังหรืออะไรต่างๆ นานาประมาณนี้ฮะโอเคไปต่อมา Gandora Gandora เนี่ยก็คือไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้เช่นกันนะต้องทำการอัญเชิญแบบปกตินะ แล้วความสามารถเขาก็คือเราสามารถทำการจ่าย life point ครึ่งหนึ่งได้จากนั้นทำลายการ์ดในสนามกี่ใบก็ได้ถ้าทำได้นะ และถ้าทำโดยวิธีนี้จะสามารถรีมูฟการ์ดเหล่านั้นได้ด้วย แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะได้พลังโจมตี 300 ต่อการ์ดที่ถูกทำลายด้วยความสามารถนี้นะฮะ แล้วก็ตอน end phase เนี่ย ถ้าตัวเขาถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือว่าอัญเชิญแบบหงายหน้ามา ตัวเขาจะโดนส่งลงสุสานครับผม แล้วก็ใบต่อมา Go Gadget ความสามารถเขาก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการอัญเชิญ monster เผ่า Machine 4 ดาวหรือต่ำกว่าจากบนมือได้ครับผม แล้วก็ถ้าตัวเขาเนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกเราสามารถทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Gadget 4 ดาวหรือต่ำกว่าจากใน deck ออกมาได้ยกเว้นตัวเขาเองนะฮะ โอเคไปต่อมา Spear Keeper เป็น hand trap เมื่อ monster คู่แข่งทำการโจมตีเข้ามาสามารถทำการทิ้งเขาจากบนมือได้เพื่อเปลี่ยนสภาพ monster ใบนั้นเป็นสภาพตั้งป้องกันแทนนะฮะเรียกได้ว่า deck นี้เนี่ยต้องพึ่ง hand trap ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ และก็ใบต่อมา Thunder Dragon ความสามารถเขาคือเราสามารถทำการทิ้งตัวเขาเพื่อทำการ search ตัวเขาอีก 2 ใบจาก deck ขึ้นมือได้ ถามว่าใบนี้ใส่เพื่ออะไร ใส่เพื่อมาเล่นคู่กับ skill ล้วนๆเลยฮะ แล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ เออ เพราะว่าสมมุติว่าเราทิ้งตัวเขาไปใบหนึ่งใช่ไหมแล้ว search อีก 2 ใบขึ้นมือ อีกใบหนึ่งอ่ะเราสามารถทำการใช้คู่กับ skill โดยการส่งกลับเข้า deck แล้ว search Gandora ขึ้นมือได้ แล้วจากนั้นเราก็ใช้ตัวกันไอตัว Thunder Dragon ที่อยู่ในมืออีกใบหนึ่งทิ้ง แล้วก็ search ตัวเขาขึ้นมืออีกใบหนึ่งฮะเอาเป็นว่าถ้าพูดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะงง เดี๋ยวไปดูตอน replay แล้วกัน ไปต่อมา Infinitag Drill ตัวเขาเนี่ยเมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการอัญเชิญ monster ธาตุดินเผ่า Machine จากบนมือได้ครับผมในสภาพตั้งป้องกันนะ ยกเว้นตัวเขาเอง แล้วก็เราสามารถทำการ target monster เผ่า Machine ใบอื่นเนี่ยเพื่อทำการรวมดาวตัวเขาได้ ก็สมมติว่าทำการรวมดาวกับตัวอากัจเจกินเนี้ยก็จะกลายเป็น 8 ดาวทั้งคู่ใช่ไหมก็สามารถ Xyz ขึ้น rank 8 ได้อะไรประมาณนี้ฮะ โอเคใบต่อมา Silver Gadget ความสามารถเขาคือเมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการอัญเชิญ monster เผ่า Machine 4 ดาวลงไปได้จากบนมือด้วยนะฮะ แล้วก็เมื่อตัวเขาถูกทำลายจากการเอฟเฟกหรือการต่อสู้ สามารถทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Gadget 4 ดาวหรือต่ำกว่าจากใน deck ได้ครับผม ก็เอฟเฟกเดียวกับตัวโกเลยนะ เอาใบต่อมา Green Gadget ตัวเขาเมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการ search monster ที่ชื่อว่า Red Gadget จากใน deck ขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ใบต่อมา Red Gadget ความสามารถของเขาก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการ search การ์ดที่ชื่อว่า Yellow Gadget จากใน deck ขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ใบสุดท้าย Yellow Gadget เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราสามารถทำการ search Green Gadget จาก deck ขึ้นมือได้ครับผมก็เป็นการ search แบบวน loop นะฮะก็เขียว search แดงแดง search เหลืองเหลือง search เขียวอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ใบต่อมา Ancient Gear Box ความสามารถของเขาก็คือเมื่อตัวเขาเนี่ยถูกนำจากใน deck หรือในสุสานขึ้นมือ ยกเว้นในช่วง draw phase นะ เราจะสามารถ Search การ์ด monster เผ่า machine ธาตุดินจาก deck ที่มีพลังโจมตีหรือพลังป้องกันเนี่ย500จาก deck ขึ้นมือได้ครับผม ก็เอามาเล่นคู่กับตัว Gear Giant Gear Giant มันสามารถ search ได้ไง และตัวพอ search ตัว Gear Box ขึ้นมา Gear Box ก็สามารถทำการ search เผ่า machine ที่มีพลังโจมตีป้องกัน 500 ก็คือเอามา search ตัว Infinitag Deal ก็คือตัวเขาเนี่ยมีพลังป้องกัน 500 หรือจะเป็นตัว tuner อย่างตัวชินิปจิ คือพลังโจมตีเขาก็มีพลังโจมตีแค่ 500 เช่นเดียวกัน โอเคใบต่อมาไครอยเป็น hand trap นะ เมื่อคู่แข่งทำการโจมตีเข้ามาสามารถทำการส่งการ์ดใบนี้จากบนมือลงสุสานเพื่อทำการ negate การโจมตีนั้นได้ แล้วก็เมื่อคู่แข่งทำการโจมตีขึ้นมาอีก เราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาจากสุสานออกนอกเกมเพื่อ negate การโจมตีได้อีกเช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ hand trap อีกใบหนึ่งฮะ White Princess ความสามารถเขาคือเป็น hand trap ฮะ เราสามารถทำการส่งตัวเขาจากบนมือลงสุสานได้เพื่อลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของ monster ทั้งหมดในสนามตาม ดาวและ rank ของ monster นั้น ดาวละหรือ rank ละ 300 ฮะ ก็ลดเยอะฮะลดเยอะถ้าเจอแบบมอนตัวใหญ่อย่างเงี้ยลดเกลี้ยง <laughs> แล้วใบต่อมาชินิปจิก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ครับผม เอามาเป็น tuner นะในการ synchro ขึ้นเป็น Black Rose แล้วก็ใบสุดท้ายใน deck ฮะ Melody of Awakening Dragon ก็เอามาทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วทำการ search monster เผ่ามังกร ที่มีพลังโจมตี 3,000 หรือมากกว่า และมีพลังป้องกัน 2,500 หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ ก็ในกรณีนี้เอามา search ตัวเลเวเนียขึ้นมือครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็เข้าสู่ Extra Deck ใบแรกก็คือ Black Rose Dragon ใบนี้เนี่ยเอามาใช้เอฟเฟกต์เคลียร์สนามอย่างเดียวเลย และใบต่อมาตัว Hieratic Sun Dragon ก็สามารถทำการถอดไส้หนึ่งใบ และสามารถทำการทิ้งการ์ด บนมือเราหรือในสนามเรากี่ใบก็ได้เพื่อทำลายการ์ดในสนามตามจำนวนที่เราทิ้งไปครับผม แล้วก็ใบต่อมา Dark Rebellion Exceed Dragon สามารถทำการถอดไส้ทั้งหมดเพื่อทำการ target monster คู่แข่งหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ ลดพลังโจมตีลงครึ่งหนึ่ง จากนั้นพลังโจมตีอีกครึ่งหนึ่งที่หายไปของคู่แข่งเนี่ยจะมาบวกให้กับตัว Dark Rebellion ครับผม แล้วก็ใบต่อมาคือ Gear Giant ตัวนี้เป็นตัวเปิด deck เราอะความสามารถก็คือ turn ละครั้งเราสามารถทำการถอดไส้ overlay หนึ่งจากนั้นทำการ search monster เผ่า machine ที่มี 4 ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ครับผม ใช้แค่เอฟเฟกนี้นะ อีกเอฟเฟกหนึ่งเนี่ยเล่นกับ deck Gear Gear ละ แล้วก็ใบต่อมา number 22 Zombie Strength ก็จริงๆก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกครับผม เอามาใช้ Exceed นะ Exceed แล้วตีเลย ก็คือพลังโจมตีก็ 4,500 ผมเอามาใช้แค่นี้แหละ จริงๆเอฟเฟกเขาก็มีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ฮะใช้ตีอย่างเดียว ไปต่อมา number 70 สิ้น ก็เอามาถอดไส้ overlay หนึ่งจะสามารถทำการรีมูฟคู่แข่งได้ 1 ใบครับผม แล้วก็หลังจากเขาทำการโจมตีเสร็จจะได้พลังโจมตีขึ้น 300 แล้วก็ rank เพิ่มขึ้นอีก 3 ครับผม แล้วก็ใบต่อมาไดวูฟไดวูฟสามารถทำการถอดไส้ overlay หนึ่งจากนั้นทำการเลือก monster เผ่า Beast Beast Warrior หรือ Wing Beast ที่เราทำการควบคุมอยู่เนี่ยทำลายทิ้งและจากนั้นสามารถทำลายการ์ดคู่แข่งได้ 1 ใบครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอามาเคลียร์แผงหลังครับผม ส่วนใหญ่เนี่ย Extra Deck ส่วนใหญ่เราจะเอามาเคลียร์นะ เอามาเคลียร์แผงหลังตัว deck เราก็เอามาเอื้อในการแบบ Exceed หรือว่า Synchro เพื่อเคลียร์แผงหลัง เพื่อที่ทำการอัญเชิญตัวกิกาเลเพื่อปิดเกมในลำดับสุดท้ายครับผม โอเค เรามาดูตัว replay กันนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับไอตัว Thunder Dragon เนี่ยผมไม่สามารถพูดให้ทุกคนเข้าใจได้นะต้องดูเป็น replay เอาเพราะว่าผมรู้สึกผม save replay ที่ ใช้ตัว Thunder Dragon พีเกมมาอยู่ นี่เจอกับ deck Red Eye นะฮะ deck Red Eye เนี่ยบอกเลยว่าก็ค่อนข้างเก่งนะใน patch ปัจจุบันก็คือเจอกับตัว Red Eye Fang นะก็คือเจ้า Red Eye Soul อ่ะนั่นแหละ นี่มีตัว Thunder Dragon นะ ได้เริ่มก่อนนะใช้ skill Thunder Dragon ทิ้งตัวเขาแล้วก็ search ตัวเขาอีก2ใบขึ้นมือจากนั้นใช้เอฟเฟกต์ครับผม ไม่ใช่เอฟเฟกต์ใช้ skill Determination to Fight ก็คือส่งการ์ดบนมือ1ใบกับเข้า deck จากนั้นทำการ search ตัว Gandora จาก deck ขึ้นมือครับผมเราก็ทำการส่งตัว Thunder Dragon อีก1ใบที่เรามีนะกับเข้า deck แล้วก็ search ตัว Gandora ร่างแรกเข้ามือ จากนั้นเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของตัว Thunder Dragon อีกครั้งหนึ่งฮะ ก่อนหลังจากเราเสกหลังจากเรา search เสร็จเนี่ยเราสามารถทำการเสกตัว Gandora Cross หรือก็เลยลงสุสานได้ด้วยนะนี่ผมลืมพูดแต่จังหวะนี้ผมก็ทำการเสกตัว Cross ลงสุสานไปก่อน แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ Thunder Dragon อีกครั้งฮะทิ้งตัวเองแล้วก็ search ตัวเองนะ แล้วก็ทำการหมอบตัว Silver Gadget ไปฮะRed Eye นะ Red Eye Inside แล้วก็ search ตัว Red Eye Fusion ขึ้นมือนะ เขาใช้ในส่วนของ Red Eye Fusion ทำการอัญเชิญเป็นตัว Red Eye Slash Dragon ออกมา หมอบการ์ด2ใบครับผมจากนั้นเขาทำการโจมตีเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เอาตัวเผ่า Warrior มาสวมใส่ฮะ เอฟเฟกต์ของตัว Silver Gadget ครับผม เมื่อถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์นะสามารถทำการ search monster ชื่อ Gadget จาก deck ออกมาได้ครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ของ Green Gadget เมื่อออกมาทำการ search ตัว Red Gadget ขึ้นมือ เขา turn จั่วฮะทำการเชิญ Red Gadget ครับ Red Gadget ก็ทำการ search Yellow Gadget ขึ้นมือครับผม จากนั้นทำการใช้ skill ส่งตัว Thunder Dragon กลับเข้า deck แล้วก็ทำการ search ตัว Giga Ray ขึ้นมือนะฮะ ทำการ Exit เป็น Gear Giant ครับผม Gear Giant ทำการถอดไส้แล้วก็ทำการ search ตัว Ancient Gear Box ขึ้นมือแล้วก็ Ancient Gear Box ทำงานครับ search ตัวInfinite Hack Deal ขึ้นมือเช่นกันทุกคนอาจจะเห็นนะว่าตอนเนี้ยคือมือมันเยอะมากเว้ย deck Giga Ray คือมือมันเยอะมากอ่ะมือเยอะในที่นี้คือดีนะเพราะว่ามันสามารถเล่นได้หลายท่าไงทุกคน แบบมือมันเยอะจริงๆอ่ะ จังหวะที่ทำการรีมูฟตัว Thunder Dragon 3ใบ2ใบแล้วก็ตัว Giga Ray ใบหนึ่งนะเพื่อทำการอัญเชิญตัวเลเวเนียเพื่อเคลียร์แผงหลังทิ้งนะ มาเป็นโซ่ Fang with Chain เคลียร์แผงหลังทิ้งไปก่อนนะแล้วก็การทำลายของตัวเลเวเนียเนี่ยมันไม่ใช่ target ไงตัว Slash Dragon เนี่ยมันไม่สามารถ negate ได้ครับผม จังหวะนี้ผมก็ทำการใช้เอฟเฟกต์ของตัว Giga Ray นะโดยทำการส่งตัว Gandora กับ Yellow Gadget จากบนมือทิ้งฮะเพื่อทำการอัญเชิญตัว Giga Ray ออกมา จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ครับผม ใช้เอฟเฟกต์นี่คือกัด life point ไปครึ่งหนึ่งจากนั้นทำการ remove monster ในสนามทั้งหมดทิ้งนะฮะจังหวะนี้ยังไม่ได้ remove ในสุสานนะเพราะว่าการ์ดในสุสานผมมีกิกาเลแค่ไม่ใช่มีการ์ด monster ที่ชื่อว่า Gandora แค่2ใบเพราะว่าตอนนี้มีแค่ตัว Gandora กับ Gandora คอนกับกิกาเลผมรีมูฟไปด้วยเอฟเฟกต์ของตัวเลเวเนียละ จังหวะนี้ทำการทิ้งตัว Ancient Gear Box ครับผมแล้วใช้เอฟเฟกต์ของตัวเมโลดี้นะทำการ search ตัวเลเวเนียจากใน deck ขึ้นมือ จากนั้นใช้เอฟเฟกต์เลเวเนียครับผมรีมูฟการ์ด monster ธาตุแสงและมืดนะเพื่อทำการอัญเชิญออกมา ประมาณนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าการเล่น Gandora เนี่ยต้อง <laughs> เรียกว่าต้องทำความเข้าใจ deck ระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเล่นการ์ดหลายใบอะเล่นการ์ดหลายใบจริงๆตอนนี้เจอกับ deck DDD ครับผม ส่วนใหญ่ที่เห็นผมใส่ hand trap เยอะเนี่ยเพราะว่า deck นี้เนี่ยไม่ได้ใส่แผงหลังเลยฮะเรียกได้ว่าถ้าหากโดนเคาน์เตอร์กลับเนี่ยค่อนข้างเจ็บตัวแน่นอนก็เลยใส่เป็นพวก hand trap มาซะเยอะเลยสัก Spear Keepo ไคลอยแล้วก็ตัว White Princess นะฮะ เราเริ่มก่อนนะทำการอัญเชิญตัว Silver Gadget แล้วก็เรียกตัว Infinitag Drill ไปฮะแล้วทำการอัญเชิญ Exit ครับผมเป็น Gear Giant นะเป็นตัวเปิดของเราแล้วก็ทำการถอดไส้ overlay เพื่อทำการ search ตัว Ancient Gear Box เหมือนเดิมครับผม แล้วก็เทคของ Gear Box ทำการ search ตัวInfinite Infinitag <laughs> แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ skill ครับผมเอาตัว Ancient Gear Box กลับเข้า deck นะแล้วทำการ search ตัวกิกาเลขึ้นมือครับผม ลิ้นพันกันเลยเรียก Infinitag เนี่ย <laughs> ทำการใช้ เกตนะฮะแล้วก็ search ตัว Armageddon ขึ้นมือ เชิญแคปเลอร์ แล้วก็ search ตัว Witch ขึ้นมือครับผม ใช้ skill นะฮะ Command of the Doom King ทำการอัญเชิญตัว Armageddon แล้วก็ King Kaiser ใช่ไหม ฮะ แล้วก็เซตการ์ด2ใบฮะใช้เอฟเฟกต์ King Kaiser ครับ sac ทำการ sac ตัว Dark Contract 2ใบเพื่อทำการโจมตีได้2ครั้งครับผม จังหวะนี้ผมก็ใช้ตัว Spear Keepo นะ ขัดการโจมตีไปก่อน โอเคเข้า turn จั่วครับผม อัญเชิญตัว Infinitag Drill แล้วก็เรียกตัว Gadget Red Gadget ไปแล้ว Red Gadget ก็ทำการ search ตัว Yellow Gadget นะฮะ แล้วจังหวะนี้ก็ทำการ Exceed ครับผมเพื่อทำการเคลียร์แผงหลังนะเพราะเรารู้อยู่แล้วไงว่าใบเนี้ยคือ Witch เพราะถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างก่อนเนี่ยเราลง Gandora ไปเลยเราโดน Witch ยิงทิ้งแน่นอนนะ เราก็ทำการ Exceed เป็นตัวไดวูฟจังหวะนี้เขาก็ต้องตัดสินใจยิงไดวูฟทิ้งนะอย่างไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะ แล้วก็เราทำการใช้ skill ครับผม เปลี่ยนการ์ดบนมือนะฮะตะกี้ผมทำการเปลี่ยนตัว เยลโล่กับเขา deck แล้วก็ทำการ search ตัวกิกาเลขึ้นมือ แล้วจากนั้นใช้เอฟเฟกของกิกาเลทำการทิ้งตัวกิกาเล แล้วก็ตัว Gandora เพื่อทำการอัญเชิญพิเศษออกมาฮะ จังหวะนี้ในสุสานเนี่ยผมมีตัว Gandora ต่างกัน 3 ชื่อแล้วนะ ก็คือตัวคลอส แล้วก็กิกาเลแล้วก็ Gandora ธรรมดาฮะ จังหวะนี้ก็คือสามารถกดเอฟเฟกขั้นสุดของตัวกิกาเลได้ละ เห็นไหมรีมูฟทั้งการ์ดในสนามแล้วก็ในสุสาน แล้วก็ตัวเขาจะได้พลังโจมตี 300 ต่อการ์ดที่อยู่ในรีมูฟโซนทั้งคู่ด้วยเนี่ยเห็นไหมพลังเขาล่อไป 5,700 เนี่ยนะ ถามว่าการทำท่านี้ยากมากไหม ไม่ยากครับผมถ้ามือเราไม่เน่าจนเกินไปนะท่านี้สามารถเซตท่านี้ได้ภายใน2 turn ของเรา turn แรกแล้วก็ turn ที่ 2 ที่เราเล่น จะสามารถเซตท่านี้ได้เลย ถ้าไม่เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมานะ <laughs> โอเคตาสุดท้ายนี้เจอกับ deck Metaphor ครับผม skill Peak Performer นะ เดี๋ยวนี้ผมเริ่มก่อน ก็ทำการอัญเชิญตัว Silver Gadget แล้วก็ทำการอัญเชิญตัว Green Gadget แล้วก็ Green Gadget ทำการ search Red Gadget ครับผม จากวันนี้ก็ทำการ Exceed เหมือนเดิมครับผม เป็นตัว Gear Giant แล้วก็ใช้เอฟเฟกครับผม search ตัว Machine นะ จังหวะนี้ผมก็ search เป็น Ancient Gear Box เป็นเรียกว่าเป็น combo มาตรฐานนะแล้วก็ทำการ search ตัว Infinitag Drill นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าในมือเรามี Infinitag Drill อยู่แล้ว ไม่ต้อง search ตัว Infinitag Drill ต่อนะฮะ ให้ search เป็นตัว Tuner ขึ้นมือ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัวไม่ใช่เอฟเฟกใช้ skill Determination to Fight นะทำการเปลี่ยนตัว Ancient Gear Box กลับเข้า deck แล้วทำการ search Gandora ขึ้นมือครับผม แล้วก็ถมตัว Cross เหมือนเดิม ท่านี้เลยเป็นท่า fix นะ ถมสุสานฮะ แล้วก็ทำการ search การ์ดที่ถมนะ ทำการ set scale ครับผม ใช้เอฟเฟกนะทำการ sac แล้วก็ search ตัวฟิวชั่นของ Metaphor มานะฮะ แล้วก็ใช้งานการ์ดฟิวชั่นครับผม อัญเชิญเป็นตัว Metaphor Millennium แล้วก็ทำการเก็บของในสุสานนะ แล้วก็ดีดเรากลับเข้า Extra Deck ครับผม Set scale นะ แล้วก็ทำการ sac เวทแล้วก็ทำการ search ตัว full มันชื่ออะไรนะ <laughs> Full Fusion ใช่ไหม จังหวะนี้เขาตีมานะ ผมก็ใช้ตัว Spear Keeper ตัดไปก่อน ไม่งั้นนี่เราเจ็บหนักแน่นอน โอเคเขา turn จั่วครับผม ทำการเรียกโกกัจเจ็ตครับผม แล้วก็เรียกตัว Red ต่อนะแล้วก็ทำการ search ตัว Yellow แล้วก็ทำการอัญเชิญ Exceed ครับผมเป็นตัวไดวูฟเหมือนเดิมนะเพื่อที่จะเคลียร์แผงหลังนะ แต่ก็เท่านั้นนะเพราะมันเป็นเวทฟิวชั่นนะ อาจจะวันนี้เขาทำการฟิวชั่นเป็นตัวไอพลังโจมตีศูนย์อ่ะผมจำชื่อไม่ได้ฟูเมตาฟอล จังหวะนี้ลำบากนะครับเพราะว่าเจ้าตัวฟูเมตาฟอลเนี่ยมันสามารถที่จะทำการ ดึง monster ที่เราทำการฉบับพิเศษเนี่ยไปสวมใส่ได้ไงจังหวะเนี้ยถ้าหากเราทำการลงกิก้าเลแบบสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยเรียบร้อยแน่นอนฮะ เราก็ใช้ effect skill ครับผม ทำการ search ส่งตัว Yellow Jacket Jacket อะไร Gadget Jacket <laughs> แล้วก็ทำการ search กิกาเลขึ้นมือครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์กิกาเลนะทิ้งตัวกันโดล่ากับตัว Green ครับผม เพื่อลงตัวกิกาเลฮะ ไหนไหมเอฟเฟกต์ฟูเมตาฟอร์มันก็ดึงเราไป เขายิงตัวเมตาฟอร์เราทิ้งนะแล้วก็ search ตัวกับดักมา แล้วก็ตีมาเลยนะ ยังไม่ตายฮะแค่ค้างเหลือง จังหวะนี้จั่วพลิกเกม เห็นไหมผมบอกแล้วว่าไอเนี่ยมันเป็นใบที่พลิกเกมได้เว้ยก็อย่างที่ผมพูดนะมันสามารถทำการทิ้งตัวเองเพื่อทำการ search ตัวเองอีก2ใบมาเพื่อเล่นคู่กับ skill เนี่ยแหละไอ Domination to Fight อ่ะเดี๋ยวดูทิ้งตัวเอง search ตัวเองขึ้นมา2ใบ แล้วก็ใช้ skill ครับผม เอาตัวเองกับ deck แล้วก็ search ตัวกิกาเลนะแล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัว Thunder Dragon ทิ้งตัวเองแล้วก็เอาออกมาอีกแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์กิกาเลครับทิ้งตัวดิวแล้วก็ Thunder Dragon เพื่อทำการอัญเชิญแบบพิเศษนะ จังหวะนี้ในสุสานเราเงื่อนไขครบแน่นอนฮะนี่ว่าครบแบบครบเลยแหละ นี่รีมูฟทั้งสนามแล้วก็สุสานนะตอนนี้ล่อไป 7,800 ประมาณนี้ครับผม step การเล่นนะ ถามว่า deck นี้ แพ้อะไร แพ้ monster ที่สามารถ negate effect ของ monster ที่หงายหน้าเราได้เยอะเลยฮะจริงๆเอฟเฟกต์พวกนี้มีเยอะมากมีทั้งตัวคาวเลอร์9ดาว แล้วก็มีอะไรอีกอะมีบูดีด้วยของฮีโร่ก็มีหรือ เป็นการ์ดกับดักการ์ดกับดักก็สามารถขัดได้ทุกใบฮะแต่ถ้าหากในกรณีถ้าคุณโดนพวกเลเวเนียเคลียร์หรือว่าไดวูเคลียร์ก่อนอันนี้ก็ <laughs> พูดไม่ออกไง <laughs> น่าจะเจอเมโลดี้นะฮะ อู้ deck หนาพอกันเลยฮะ จังหวะนี้ผมทำการลงตัว Green Gadget ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการ search ตัว Red Gadget อันนี้เราต้องเล่นแบบค่อนข้างที่จะมีสตินิดนึงนะเพราะว่าตัว เมโลดี้เนี่ยสามารถทำการที่จะ รีมูฟสุสานเราได้ถ้าหากเขารีมูฟกิกาเลเราทิ้งไปเนี่ย เหนื่อยอยู่ฮะเหนื่อยอยู่ ไม่ใช่รีมูฟกิกาเลรีมูฟกันนูล่าเนี่ยเห็นไหมจังหวะเราเสกออกมาเงี้ยเขาสามารถรีมูฟเราทิ้งได้ไง จริงๆตานี้อาจจะแตก deck นี้จริงๆ deck นี้เนี่ยแพ้เมโลดี้แบบแพ้กึ่งๆกันเพราะว่าเมโลดี้มันสามารถที่จะรีมูฟหลุมได้ไง ตานี้อาจจะแตกนะอาจจะแตกมีโอกาสแตกเยอะสิ อือฮึ และ hand trap เราดันขึ้นเป็น White Princess นะจังหวะนี้น่าจะขึ้นเป็นตัวสเฟียร์คีโปหรือไคลอยน่าจะดีกว่านะ จริงๆเพราะว่า deck ผมไม่ครบด้วยแหละถ้าหากไอตัวเปิดตัวนี้เป็นตัวโกหรือซิลเวอร์เนี่ยจะเล่นได้สบายกว่านี้นะ ใช้เอฟเฟกของตัวซูปราโนนะทำการฟิวชั่น เขาก็น่าจะทำการอัญเชิญมาเป็นตัวที่รีมูฟหลุมได้ปะ ตัวมาเอสตานะไม่ผิดโผล่ไม่ผิดโผ โอ้โห ของเยอะจริงๆบนมือเนี่ยฮะ เผลอๆน่าจะโดน OTK นะ <laughs> แม่งเอ้ยคือถ้าหาก โชว์ replay คลิปไหนโชว์ replay เดือดๆเนี่ยเล่นสดมันจะตายเร็วใช่ไหมเนี่ยฮะ หมับเข้าให้ หมับเข้าให้ แล้วก็หมับเข้าให้ โอ้โห อันนี้มือผมแย่ละ มือผมแย่ <laughs> แผงหลังอ่ะผมว่าโดนแผงหลังชัวร์เลยวะ ต้องยอมรับนะเนี่ยถ้า gadget เนี่ยมันจะไม่เก่งเมื่อต่อเมื่อเราไม่มีของที่จะมา support การอัญเชิญตัวกิกเกเลได้ฮะจังหวะนี้เราไม่มีของในการ support ในการช่วยเคลียร์แผงหลังไงจังหวะนี้เรามีโอกาสแตกแบบเยอะมากฮะ น่าจะแพ้แล้วล่ะน่าจะแพ้ละดูจากรูปเกมน่าจะแพ้ละ เนี่ยถ้าหากเขามี Book of Moon หรือว่าหลุม2ก็คือเรียบร้อยแล้วนะจังหวะเนี้ย อ่ะจริงๆไม่ต้องมีก็ได้เนี่ยเขารีมูฟหลุมเราไปอ่ะ ไอเกนโดล่าทั้ง3ใบอ่ะเรียบร้อยแล้วนะแตกแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม deck นี้เนี่ยแพ้ทางกันดูล่าฮะแพ้ทางแบบแพ้ทางเลยอ่ะโคตรแพ้ทาง เอ้ยไม่ใช่ deck นี้แพ้ทางกันดูล่ากันดูล่าแพ้ทาง deck นี้ ตายแล้วนะตายแล้ว ผมไม่ได้ใส่ tuner 6ดาวมาซะด้วยดิ เอ้ย 11 ดาวมาซะด้วยดิ ไม่ใช่ tuner synchro พูดอะไรวะเนี่ย พูดผิดพูดถูกมาแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะ แตกพ่าย อ๋อ ลืมไปนี่มันบังคับตีเนาะ <laughs> ใครเล่น tuner ใบนี้ระวังด้วยนะ ไอใบเนี้ย ถ้าทำการอัญเชิญแล้วมันบังคับตีนะ มันไม่ให้เราจบ turn นะ คือลงมาต้องได้ tuner ต้องได้เรียก synchro อ่ะ แพ้ทางครับแพ้ทางเนี่ยใครที่กำลังสงสัยนะว่า deck Gandora เนี่ยมันเก่งมันแพ้ทาง deck อะไร นี่เลยฮะ แพ้เมโลดี้นะ แพ้ไอใบนี้เลยเนี่ยตัวมาเอสตาเนี่ยมันรีมูฟหลุมได้ฮะ เรียบร้อยประมาณนี้แตกพ่ายนะ อาจจะเป็นเพราะว่า list deck ผมเนี่ยมัน ไม่มีตัว support เท่าที่มันควรจะมีดีกว่า จังหวะตะกี้ถ้าผมจั่วมามันไม่ใช่ green มันเป็น gold มันเป็น silver อย่างเงี้ยน่าจะเล่นต่อได้แบบ เล่นต่อได้ปะวะ <laughs> สมมุติถ้าเคลียร์ เราไม่รู้ว่าแผงหลังว่าคืออะไรอย่างงี้ดีกว่าถ้าสมมติเราเคลียร์มาเอสตาทิ้งเราก็มีโอกาสที่จะโดนตัวแผงหลังเคลียร์อยู่ดี โอเคมา การ์ดแต่ละใบหาจากไหนบ้างนะฮะเผื่อทุกคนอยากจะ ลองจัด deck นี้นะครับ ตัว skill เนี่ยได้จาก ภารกิจ Lifetime นะ เอาตัวมูโต้ร่างแรกก็คือร่าง DM กับร่าง Dark Side Dimension เนี่ยไปเล่นแล้วทำลาย monster หมด 20 ครั้งก็จะปลดล็อก skill นี้มานะครับผม แล้วก็ตัวกิกาเลเนี่ยได้จากบล็อก Energy of Giga Ray ครับผม แล้วก็เรเวเนียได้จากบล็อก Infinite Ray ครับผม แล้วก็ตัวกาดูล่าได้จาก การฟาร์มตัว มูโต้ร่างแรก แล้วก็ตอนปลดล็อกตัวละครมูโต้ร่างแรกก็ได้มาใบหนึ่งเลยครับผม แล้วก็ตัวโกกาเจ็ตได้จากบล็อก Pendulum Genesis ครับผม สเปียร์คีโป้ได้จากบล็อก The Ultimate Rising ครับ แล้วก็ตัว Thunder Dragon ได้จากการ พ่อค้าครับ ไปแลกกับพ่อค้าเลยนะ trader ตัว Infinite Hack ได้จากบล็อก Phantom of Rebellion ครับ แล้วก็ Silver Gadget ได้จากบล็อก Pendulum Genesis ครับผม Green ได้จากบล็อก Dark Dimension ครับ Red ก็ได้จากบล็อก Dark Dimension เช่นเดียวกัน แล้วก็เหมือนกันเลยฮะ Yellow ก็ได้จากบล็อก Dark Dimension ครับ แล้วก็ตัว Ancient Gear Box อันนี้ได้จากการอัพเลเวลของตัวโครนอสนะฮะ อาจารย์โครนอส แล้วก็ตัวไคลอยได้จากการไป trade จากการ์ด trader นะ แล้วก็ตัว White Princess ได้จากบล็อก Energy of Giga Ray ครับ แล้วก็ตัว นิชิปจิได้จากบล็อก Revolution Beginning แล้วก็ Dark Dimension ครับผม แล้วก็ตัว Melody of Awakening Dragon ได้จากการอัพเลเวลของตัวไคบะ 45 นะ มีคนถามผมว่าใบนี้จำเป็นต้องใส่ไหม ไม่จำเป็นนะ ถ้าคุณไม่มีตัวเรเวเนีย หรือถ้ามีก็อยากใส่ก็แล้วแต่ <laughs> ใบนี้สามารถใส่เป็นไอ้ Monster Reborn แทนได้ครับผม โอเค ไปต่อมานะฮะ Black Rose ได้จากบล็อก Passing Road ครับผม แล้วก็ Heretic Sun Dragon ได้จากบล็อก Infinity Ray ครับ Dark Rebellion ได้จากบล็อก Phantom of Rebellion ครับผม Gear Giant ได้จากบล็อก Voltage of the Metal ครับ แล้วก็ตัว Zombie Strange ได้จากบล็อก Darkness Gimmick ฮะ ตัว Sin ได้จากบล็อก Photon of Galaxy แล้วก็ใบสุดท้ายครับ Dire Wolf ได้จากบล็อก Vortex of the Metal เหมือนกัน ก็ deck Gandora ผมเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เพราะว่าของก็ยังไม่ได้ full มาก แต่ก็เล่นได้ใช้คำว่าก็เล่นได้แล้วกัน ถ้าใครเล่น deck นี้อยู่และ list ครบประมาณไหนสามารถมาพูดคุยและคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ